มาดูเทคนิคของหนิงกันค่ะ วิธีการนะคะ หนิงจะชั่งอยู่ที่ 2 ขีดค่ะ ต่อ 1 อันนะคะ การทำไม้กวาดแป้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแบ่งเป็น 4 กำเท่าๆกัน เพื่อจะง่ายค่ะ ต่อการที่เราจะได้เย็บเขานะคะพอแบ่ง4กำเท่าๆกันแล้วนะคะ ตอนนี้ไม้กวาดของเรายังสูงต่ำไม่เท่ากัน เราจะมาเรียงปลายดอกให้เท่ากันค่ะ ส่วนโคนนะคะ เราไม่เน้นนะคะ เน้นปลายค่ะ ไม้กวาดออกมาจะได้แข็งแรงแล้วก็ทนทาน ส่วนโคนค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง เราก็เริ่มเรียงปลายกันนะคะ เน้นปลายอย่างเดียวนะคะ ทุกคน ส่วนโคนของเขาไม่เท่ากันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดทิ้ง เพราะเขาไม่มีประโยชน์นะคะ เขาจะทำให้ไม้กวาดของเราหักแล้วก็ผุดง่าย พอเราเรียงได้นะคะ เราก็ทำการรัดยางค่ะ รัดยางให้แน่นเลยนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าไม้กวาดของเราให้เขาจังหวะเท่าๆกันนะคะ สูงต่ำเท่ากัน เวลาเราเย็บออกมาค่ะ เขาจะได้สวยนะคะ ไม่มีสูงไม่มีต่ำเพราะว่าเรามัดเท่ากันนะคะสี่กำนี้เราต้องวัดเท่ากันเลยนะ แล้วก็ไปใช้ลวดมัด